แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
คุณจะทำตัวเป็นกรอไม่ได้ กรอคืออะไรคุณไปแปลเอาเอง
ก่อนเหรอคะ
กอไก่รอเรือ โอ้เฮ้ย
วันนี้วันนี้อยากวันนี้อยากเจอหัวหน้าพรรคไหนเป็นพิเศษคุณชูวิทย์
เออ ผมต้องเจอทุกคนสิครับ ผมต้องเจอทุกคนเดี๋ยวคุณจะหาว่าผมไม่ให้ความเป็นธรรม คุณจะให้ความเป็นธรรมคุณเป็นสื่อเนี่ยคุณก็ต้องสัมภาษณ์ทุกพรรคถูกไหมครับไม่ใช่คุณเป็นสื่อบางสื่อที่ด่าผมอยู่อย่างเดียวไม่รู้มันโกรธแค้นอะไรผม ดังนั้นพี่น้องวันนี้เรามาดูการเมืองสีเทา วันนี้ผมชูวิทย์จะต้องแบ่งข้างกันให้ชัดเจนไปเลย ไม่ใช่คุณทำตัวเป็นกรอกรอทางการเมืองย้ายข้างไปย้ายข้างมาแล้วคุณยังมีหน้าไปบอกประชาชนวันนี้ต้องเอากันชัดๆผมจะตั้งโต๊ะตรงนั้นแหละครับ
คุณชูวิทย์มีอะไรจะบอกกับหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคไหมครับถ้าถ้ามีโอกาสได้เจอ
มีสิครับ ผมขอให้หัวหน้าพรรคแต่ละพรรคกรุณาอย่าซื้องูเห่า ง่ายๆเลยครับเพราะการซื้องูเห่าของคุณการซื้อสสที่ขายตัวมาสังกัดพรรคคุณน่ะผมถามปากถามไปถึงหัวหน้าพรรคว่าคุณภูมิใจมากไหม
และแล้วคุณชูวิทย์มากวาดพื้นวันนี้เราภูมิใจในฐานะประชาชนไหมคะ
โอ้โหผมภูมิใจมากสิครับนี่คือหน้าที่ของ
ผมอยู่สัมภาษณ์ชูวิทย์อยู่ครับ
นักเคลื่อนไหวของผม
ผมกำลังสัมภาษณ์ชูวิทย์อยู่ที่หน้าลานน้ำพุครับ
และผมพูดให้ประชาชนฟังชัดๆว่าไอ้สี่ปีที่ผมดูละครมาเนี่ย ละครกิเลสการเมืองเนี่ย บางคน เปิดมาอยู่พรรคนี้ ทำไปทำมามันย้ายไปอยู่พรรคนู้นผมถามคุณว่าคุณย้ายไปเพราะอะไรเดี๋ยวคุณได้เงินเท่าไหร่ คุณจะบอกผมนะว่าคุณย้ายเพราะอุดมการณ์ หรือบางคนเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งซ่อมเสร็จพอมันเข้ามาปุ๊บมันย้ายข้างเลยผมถามว่าคุณอย่าบอกผมนะว่าคุณมีอุดมการณ์เพราะคุณเลือกมายังไม่ถึงเดือนเลยคุณเข้ามาปุ๊บคุณย้ายข้างเลยแล้วไอ้พรรคไหนที่มันซื้อสอสอขายตัวมากที่สุด คุณต้องบอกสิครับ มันภูมิใจนักไม่ใช่เหรอว่ามันซื้องูเห่ามา มันยิ้มแย้ม มันคิดว่าการซื้อการลงทุนวานิชกะวานิชธนกิจทางการเมือง สิ่งที่กระทำคุณภูมิใจมากนักไหม
ตอนนี้ชูวิทย์กำลังให้สัมภาษณ์อยู่ที่ลานน้ำพุครับ
มันเป็นการพัฒนาทางการเมืองหรือเปล่าพวกคุณต้องตอบผมครับเพราะประชาชนจะตอบว่าการซื้อสอสอที่ขายตัว เท่ากับสนับสนุน การเมืองสีเทาวันนี้ผมก็เลยมากวาด
คิดว่าเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยพวกงูเห่าจะสูญพันธุ์ไหมฮะ
มันไม่สูญพันธุ์หรอกครับ มันจะสูญพันธุ์ไปไหนมันก็ไปอยู่ซ่องสุมกันอยู่แถวไหนถ้าแถวหนึ่งที่มากสุดก็คือไอ้เมืองหลวงมันนะนะที่บุรีรัมย์อ่ะแล้วก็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 กลับเข้าไปอยู่ในสภาแล้วมันก็ใช้เงินซื้อเสร็จแล้วก็มาลงทุนในรัฐบาลก็คือในกระทรวงต่างๆพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคเสรีรวมไทยพรรคต่างๆเหล่านี้ควรไหมครับที่ประชาชนจะเลือกกลับมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือมาเป็นรัฐบาลแล้วพรรคภูมิใจไทยที่ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลย และควรจะเป็นฝ่ายค้าน นอกจากนั้นแล้ว ไอ้กระทรวง ที่บอกว่าเป็นกระทรวงคมนาคม ถ้าคุณต่อรองกันไปต่อรองกันมาจากศูนย์ไม่ได้เอาพรรคภูมิใจไทยไปเป็นรัฐบาล ผมก็ว่าคุณไม่ได้ เพราะมันเป็นสูตรการเมืองแต่อันนี้เป็นข้อแนะนำของประชาชนอย่างผม ก็ในเมื่อพรรคการเมืองควรเป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลและเป็นทั้งฝ่ายค้านแต่ถ้าเป็นรัฐบาลผมแนะนำว่าพรรคภูมิใจไทยจะต้องไม่ได้กระทรวงคมนาคม เพราะอะไรครับ ก็เพราะหัวหน้าพรรคมันเป็นผู้รับเหมาไง
เราคิดว่าเงินที่มาซื้อสสพวกนี้เป็นเงินของรัฐหรือเงินของมาเฟีย
คุณบ้าหรือเปล่า คือคนที่มันจะมีเงินไปซื้อเนี่ยมันต้องโกงมาจากการเมือง มันต้องเอาเงินมาจากการเมืองทั้งนั้นแหละครับมันต้องเงินทุจริตการเมืองเอามาจากเงินงบประมาณทั้งนั้นไม่มีใครหรอกครับที่มันควักเงินบริษัทของมันกงสีของมันมาซื้อ มันมีที่ไหนล่ะครับเงินการเมืองมันได้จากการเมืองมันก็เอามาใช้ในทางการเมือง ดังนั้นพรรคการเมืองทุกพรรคตราบใดที่คุณซื้อตัวสส ผมก็จะสาปแช่งเพราะสสมันถือว่าเป็นกรอมันขายตัวได้ แล้วต่อไปมันขายจิตขายวิญญาณมันก็ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนนี่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาทำความสะอาด
โอเค กวาดเลยค่ะ กวาดกวาด
อ่ะพอแล้วโอ้ยเดี๋ยวมีอีกเยอะ
อ่ะปะไม่ปะปะปะกวาดให้ดูหน่อยตรงนี้เนี่ย
ไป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 
กวาดเลยไหมครับ
วางนี่ว่าวางสิ
กวาดกวาดเปิดทาง
วางสิ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ครับ
พี่หันหน้าหากล้องได้ครับ
นี่นี่นี่
พี่หันหน้าหากล้องดีกว่า
นี่ไงนี่ไง
อ่ะป๋า
อ่า ทีนี้มีกุศโลบายยังไงครับในการกวาดอย่างนี้ ในการกวาดอย่างนี้มีกุศโลบาย
ก็ผมสื่อสารให้คุณฟังแล้วไง ว่าทำความสะอาดพื้นที่ให้หัวหน้าพรรคต่างๆมา และหัวหน้าพรรคต่างๆเนี่ยก็อย่าไปซื้อตัวสส นี่คือกุศโลบายของผมว่าหัวหน้าพรรค ทุกพรรคที่มันภูมิใจมากกับการซื้อตัวสส สสต่างๆเหล่านั้นไม่มีตัวตนไม่มีอุดมการณ์ขายตัว และคุณเอาเงินไปซื้อเขตละหกสิบล้าน เขตละหกสิบล้านผมถามว่าคุณเอาเงินที่ไหนมา เงินหกสิบล้านน่ะ ที่คุณไปซื้อตัวสสประมูลตัวมา ไม่ว่ากรุงเทพไม่ว่าต่างจังหวัดอัตราคุณตั้งไว้หกสิบล้านบาทต่อหนึ่งคนถ้าอย่างนั้นคุณมีเงิน หกพัน ล้านประเทศไทยขายได้ใช่ไหมคุณได้สสร้อยคนคุณซื้อได้แล้วว่า หกพัน ล้านน่ะ
ครับ
เมื่อคุณซื้อได้ร้อยคนคุณก็เอาไปแพ็ครวม กับพรรคอื่นไปต่อรองเป็นรัฐบาลเอากระทรวงเสร็จแล้วคุณก็โกงกินโกงกินยังไงก็ใช่ไหมล่ะนโยบายคุณก็ใช่ไหมล่ะไอ้เรื่องคอร์รัปชันเรื่องอ่าอ่าใต้โต๊ะเรื่องเงินทอน ผมถามคุณนะคุณเอาแบบนี้หรือเปล่าล่ะก็ผมไม่เอาไง วันนี้ผมก็เลยมากวาดไง
ป๋าแต่ดูแล้วพื้นเขาก็ดูเหมือนสะอาดแต่ข้างล่างมันจะสะอาดไหม
คุณจะสนใจทำไมว่ามันสะอาดไม่สะอาดไอ้ตรงเนี้ยมันไม่สกปรกหรอกครับมันสกปรกมาจากตัวไอ้หัวหน้าพรรค คนหนึ่งก็อยากจะมีอำนาจวาสนาอยากจะอยู่ต่อทั้งทั้งที่อยู่มานานแล้วคนหนึ่งก็อยากจะอ่าเป็นรัฐบาลคือฝ่ายค้านกูเป็นไม่เป็นอีกคนหนึ่งก็อยากจะกลับมาเป็นรัฐบาล คือทุกทุกพรรคเนี่ยคุณมีตัวตนว่าคุณทำเพื่อประชาชนวันนี้คุณพูดว่าคุณทำเพื่อประชาชนคุณดูแล้วกันนะครับหวังหลังเลือกตั้งแล้วคุณจะดูแล้วเกิดอะไรขึ้นและผมก็จะตามจองล้างจองผลาญอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ดูกันแล้วกันคุณบอกผมไม่มีราคา
อ่ากวาดนะครับกวาดนะครับ
อ่าพอยัง
กวาดกวาดนะครับพี่ชูกวาดนะครับ
โอเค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 พอยังพอยัง
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ช่างภาพเก็บภาพก่อนครับ อ่าขึ้นขึ้นนะครับขึ้นนะครับโอเคครับ
คุณพูดจะเสียงดังกับผมแล้วนะ คุณตะโกนใส่ผมแล้วนะ
กวาดเลยครับกวาดเลยครับ
ผมมาที่นี่ ตั้งแต่ตีสอง
ที่สอง
ตีสองนี่ผมนอนนี่เลยผมมีเต็นท์ด้วย เฮ้ยมีเต็นท์ด้วยมีหม้อหุงข้าวเอากับผมดิ
เจ้าหน้าที่เขาถามว่ามาทำไมแต่เช้า
ขอโทษทีนะบ้านผมอยู่นี่ เดี๋ยวเจอผมคุณก็ไปดูลิเกก่อนเลยลิเกจับเบอร์คุณไปดูลิเกก่อนเลย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย